สวัสดีครับ วันนี้มาแปลกนะฮะ ผมเพิ่งจะไปรับของมานะครับ นั่นก็คือเห็นกล่องก็น่าจะรู้แล้วนะฮะ เป็นผลงานระหว่างค่าย TOYLAXY กับคุณพัสสุโระนั่นเองนะฮะ figure พระอิศวรนั่นเองนะฮะ สาเหตุที่ผมต้องให้ดูกล่องพัสดุนะครับ เพราะว่าที่กล่องพัสดุเนี่ยเขาก็มีวาดรูปมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาวาดสดหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่าวาดสดเนี่ยผมจะประทับใจมากเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ทิ้งกล่องนี้แน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่กล่องพัสดุแล้วนะฮะ หลังจากที่จองไปนานมากเลยนะครับ นานจนลืม ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ บอกตามตรงเลยว่าเหนื่อยนะครับ วันนี้เพราะว่าฝนตกหนักมากแล้วก็น้ำท่วมอีกนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะว่าพระอิศวรมาเยือนหรือยังไงนะฮะบ่นพอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกล่องข้างในกันดีกว่านะฮะ แกะออกมาจากกล่องพัสดุแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องของแพ็กเกจนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้จับงานของค่าย TOYLAXY เนี่ยที่ผมจองไปเนี่ยเพราะว่าผมค่อนข้างจะชอบงานของคุณพัสสุโรอยู่แล้วนะฮะ ก็ติดตามเขาทุกงานเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยอันตรายเด็กขายของนะฮะ ยิ่งพอมาดูรามเกียรติ์ตอนนนทกโดนแกล้งแล้วเนี่ยยิ่งรู้เลยนะครับว่าคนคนนี้คืออัจฉริยะนะครับ ทั้งงานภาพที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิมมาก แล้วก็ dialogue ในเรื่องมุกแต่ละอย่าง แล้วก็การเสียดสีสังคมต่างๆนะฮะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะดูกันหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ไปดูเนี่ยไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของคุณพัสสุโรเลยนะฮะงานเขาเจ๋งจริงนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมดูแอนิเมชันตัวนี้แล้วเนี่ยผมชอบตัวพระนารายณ์มากกว่านะครับแต่ว่าไหนๆเขาก็ออกพระอิศวรมาก่อนแล้วนะครับก็เอาพระอิศวรไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดยอดขายดีก็อาจจะเอาตัวอื่นก็ได้เดี๋ยวถ้าออกพระนารายณ์มาเนี่ยผมจัดด้วยแน่นอนนะฮะมาเข้าเรื่องตัว figure กันดีกว่านะครับสำหรับหน้ากล่องนี้นะครับก็จะเป็นรูปของตัว figure นะครับแล้วก็มีป้ายฉลองยินดีด้วยพระอิศวร number one god นะฮะเป็น art หน้ากล่องที่ค่อนข้างจะดูกวนๆตามสไตล์ผลงานของคุณพัสสุนะฮะด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นฉากจากในตัวแอนิเมชันนะครับเอามาทำเป็นเหมือนกับเป็นการ์ตูนช่องแบบนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับพร้อมกับชื่อเรื่องนนทกโดนแกล้งนะฮะนี่นะครับหลังกล่องผมชอบมากบูชาสิวะแล้วก็มีลูกศรชี้ด้วยนะครับว่าพระอิศวรที่1ใน3โลกในส่วนของฐานเนี่ยนะครับเห็นว่าจะมีการสุ่มได้ฐานสีทองที่เป็น limited ด้วยนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะทองหรือว่าจะไม่ทองแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยมีโชคด้านการเสี่ยงดวงเท่าไหร่นะครับทำใจไว้แล้วนะฮะผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้มาดูพร้อมกันแล้วก็ตรงนี้มีช่องทางการติดตามผลงานของคุณพัสสุนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ YouTube พัสสุโรแล้วก็ Facebook พัสสุโรและด้านข้างกล่องอีกข้างนะครับผมชอบมากอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นตัว figure นะครับพร้อมกับคำพูดของพระอิศวรว่าโวยวายอะไรข้างกล่องกูขอโทษนะครับผมทำเสียงแบบคุณพัสสุไม่ได้นะฮะแล้วด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ของพัสสุโร X TOYLAXY นั่นเองนะฮะสำหรับตัวแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมประทับใจกล่องมากแต่เดี๋ยวไปดูงานด้านในกันดีกว่านะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะมาดูกันว่าจะสมการรอคอยไหมนะฮะ เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ฐานทองนะครับก็สมกับเป็นคนไม่มีดวงด้านการเสี่ยงโชคจริงๆนะฮะนอกจากตัว figure เนี่ยก็จะมีการ์ดอันนี้มาให้นะฮะก็จะเป็นรูปที่ติดอยู่ที่ผนังของบ้านพระอิศวรนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น number ของตัว Product นะครับเพราะว่าเขาผลิตจำนวนจำกัดนี่ก็เป็นตัวที่ 1177 นะฮะเลขสวยมากเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ฐานทองเผื่อใครจะเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ1177 นะฮะมาดูที่ตัว figure กันนะครับตัว figure เนี่ยก็ทำออกมาได้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางจุดที่ก็ต้องขอตินิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตั้งโชว์เฉยๆก็ถือว่าโอเคแล้วในส่วนวัสดุของตัว figure นะครับก็จะเป็น PVC ทั้งตัวเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยกำลังดีนะครับไม่หนักไปแล้วก็ไม่เบาไปด้วยความที่มันเป็น PVC เนี่ยถ้าเกิดว่าทำตกก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับช่วยลดโอกาสในการพังนะครับเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับเริ่มดูตั้งแต่ใบหน้าเลยนะครับใบหน้าถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะผมขอชมตรงที่ว่าเขาสามารถปั้นหน้าของพระอิศวรนะครับจากที่เป็นในแอนิเมชันเนี่ยจะเป็น 2D เขาสามารถปั้นออกมาเป็น 3D ได้ออกมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะมองมุมไหนเนี่ยก็เป็นพระอิศวรในการ์ตูนนะครับส่วนอีกอย่างที่ประทับใจก็คือรายละเอียดของลูกตานะครับที่อยู่ใต้แว่นดำเนี่ยเขาก็ได้ใส่รายละเอียดเอาไว้ด้วยนะครับแต่ตัวแว่นดำเนี่ยจะถอดไม่ได้นะฮะจะเป็น PVC บางๆก็สามารถค่อยๆเปิดขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะเราก็จะเจอกับตาของพระอิศวรอยู่ข้างในนะครับเขาก็ลงสีของดวงตามาไว้ด้วยนะครับถึงจะไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยเหมือนกันนะฮะส่วนใครจะไปเปิดแว่นดำดูตาเนี่ยก็ระวังดีๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะหักได้ส่วนหนวดนี่ก็เป็น PVC นิ่มๆเหมือนกันนะครับในส่วนของชฎาข้างบนหัวก็จะมี detail เป็นแบบนี้นะครับก็ถูกทำออกมาตามลายเส้นของคุณพระสุได้อย่างค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็จะเป็นหัวแหลมๆและส่วนหัวด้านหลังของพระอิศวรนี่ก็จะเป็นจุดๆแบบหัวเกรียนนะครับแล้วก็ยังมี detail รอยย่นที่ต้นคอด้านหลังแบบนี้ด้วยนะฮะในส่วน detail ของงูเนี่ยก็ทำออกมาได้ดูดีเลยนะครับลายของงูเนี่ยเขาลงมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะไม่มีจุดไหนเลอะนะครับสำหรับตัวที่ผมได้มาเนี่ยในส่วนช่วงตัวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นข้อเสียใหญ่ของตัว figure ตัวนี้เลยนะฮะนั่นก็คือจะเห็นว่าที่แขนเนี่ยนะครับจะมีรอยต่อชัดมากแล้วก็ที่มือเนี่ยนะครับยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยนะฮะลองเทียบกับรูปจากหน้ากล่องดูนะฮะมันต่างกันขนาดนี้เลยนะครับรูปที่หน้ากล่องแล้วก็รูปโปรโมทเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีรอยต่อที่แขนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับที่ข้อมือนี่ก็ไม่มีเลยนะฮะซึ่งก็คงจะต้องทำใจนะครับเพราะว่าภาพโปรโมทก็คงมีไว้เพื่อโฆษณานะฮะของจริงมาเป็นอย่างนี้ก็เซ็งนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารอนานมากแล้วก็ยังจะได้อะไรแบบนี้ก็แอบผิดหวังนิดนึงนะครับแขนข้างซ้ายก็มีรอยต่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แขนข้างซ้ายเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะให้อภัยได้นะครับเพราะว่ามันอยู่หลบมุมนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ที่ชัดที่สุดเลยเนี่ยก็เห็นจะเป็นรอยต่อที่มือขวานี่นะครับน่าเสียดายมากน่าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับอุตส่าห์รอตั้งนานในส่วนของขวดน้ำแดงที่มือซ้ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะใต้ขวดก็ทำไว้แบบนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วเขาก็ทำ detail ในส่วนของกากบาทที่เป็นสะดือมาให้แบบนี้ด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นกางเกงนะครับจะบอกกางเกงก็ไม่ใช่นะครับอันนี้น่าจะเป็นโจงกระเบนนะฮะตัวโจงกระเบนเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับก็สามารถทำออกมาได้ตามลายเส้นของคุณพระสุเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องชื่นชม แล้วก็ในส่วนเท้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะค่อนข้างจะโอเคนะครับคือถ้าเกิดว่าดูตอนที่เป็นในแอนิเมชันของคุณพัสสุเนี่ยนิ้วเท้าเนี่ยมันจะเห็นด้านข้างแบบครบ5นิ้วเลยนะฮะซึ่งตัว figure เนี่ยพอเป็น 3D เนี่ยมองมุมไหนมันก็สามารถเห็นได้ครบ5นิ้วได้เหมือนกันนะครับแม้แต่มองด้านข้างแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับผมขอชมเลยนะฮะและในส่วนของฐานนะครับก็จะเป็นรูปเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนนทกโดนแกล้งนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้ที่ช่องของคุณพัสสุเลยนะฮะของดีนะครับของดีจริงๆผมดูไปหลายรอบมากเลยนะครับชอบมากแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะดูกันหมดแล้วแหละนะครับแล้วที่ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัว figure เนี่ยก็จะถูกล็อกไว้ด้วยน็อตนะครับก็จะไม่สามารถแยกออกจากฐานได้แล้วใต้ฐานก็จะมีโลโก้ของพัสสุโรกับ TOYLAXY นะฮะเทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับตัว figure เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะฮะกันดั้มสูงแค่เอวของพระอิศวรเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้พระอิศวรก็ยืนอยู่บนฐานนะครับถ้าเกิดว่าเอากันดั้มมายืนบนฐานกันดั้มก็จะสูงประมาณสะดือของพระอิศวรพอดีนะฮะตัว figure นี้นอกจากจะเอามาตั้งโชว์ได้แล้วนะฮะก็ยังสามารถเอาไปใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับเอาหัวแหลมๆไปจิ้มนะครับเหมือนกับในผลงานนิทานทำลายสมองของคุณพัสสุนะฮะที่แม่กบไปเอาพระอิศวรมาเป็นอาวุธนะครับเอาไว้ใช้ป้องกันตัวได้นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผมได้เตรียมของพิเศษมาให้ท่านพระอิศวรนะฮะ น้ำแดงนั่นเองนะฮะก็ผมได้เอาฉลากออกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะได้ไม่รู้ว่ามันเป็นยี่ห้อแฟนต้านะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมซื้อน้ำแดงมาถวายให้ท่านแล้วนะครับช่วยทำให้ช่องผมได้สักล้าน sub ทีนะครับหรือถ้าเยอะไปขอสักแสนก็ได้นะฮะหรือถ้ายังเยอะไปอีกก็หมื่น sub ก็ดีใจแล้วนะครับยังไงก็รบกวนท่านพระอิศวรด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุเป็นยังไงกันบ้างครับกับ figure พระอิศวร Number One God ตัวนี้นะฮะโดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับในเรื่องคุณภาพงานเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียจุดใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องรอยต่อที่แขนกับรอยต่อที่มือนะครับที่มันไม่ตรงกับภาพที่เขาได้โฆษณาไว้ที่มันไม่มีรอยต่อนะฮะก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนเรื่องของการลงสีก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับตรงสกรีนลายที่ตัวงูเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากแล้วก็ detail ของลูกตาที่อยู่ใต้แว่นดำเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างประทับใจนะครับถึงจะมีลงสีเลอะนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าให้อภัยได้นะครับปัญหาหลักๆของตัว figure ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัว figure นะแต่มันอยู่ที่การบริหารจัดการเวลาของค่ายนะครับถ้าเกิดว่าทำออกมาได้ตรงเวลาเนี่ยก็อาจจะโดนบ่นน้อยกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคะแนนของ figure ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยผมขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับด้วยขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับรู้สึกว่าขนาดมันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะฮะนี่ขนาดแค่พระอิศวรยังตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าออกพระนารายณ์มาเนี่ยไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่มากขนาดไหนนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าในการ์ตูนเนี่ยผมชอบพระนารายณ์มากกว่าพระอิศวรนะฮะถ้าเกิดว่าออกพระนารายณ์มาเนี่ยผมจัดแน่นอนนะครับเอามายืนคู่กับพระอิศวรจะได้ไม่เหงานะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาหิ้งมาวางแล้วนะครับพร้อมกับถวายน้ำแดงเช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของคุณพัสสุหรือว่าชอบผลงาน นนทกโดนแกล้งเนี่ยก็สามารถไปสั่งกันได้ที่ TOYLAXY นะครับรายละเอียดก็อยู่ในเว็บแล้วก็แฟนเพจของเขานะฮะรู้สึกว่าตอนนี้จะยังสั่งได้อยู่นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว figure พระอิศวร Number One God ตัวนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับผลงานของคุณพัสสุหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับและถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ